อ่ะดูหลังเกมซุปเปอร์บอลครับ
ค่ะ
สวัสดีครับซุปเปอร์บอลครับเป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ก็
โอ้พี่โอ๊ตอัดฉีดเลยเท่าไหร่เนี่ยพี่โอ๊ต
ไม่เป็นไรให้น้องไปแค่ขนมนะ
ค่าขนมค่าขนมเป็นไงวันนี้น้องชายเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็พอใจครับพอใจอยู่ แต่ก็อืดไปนิดนึงยังอืดๆอยู่ครับ
ยังอืดอยู่เหรอนี่ตียับเลยนะ
ครับผม <laughs>
นี่วางแผนมาตั้งแต่แรกเลยไหมวางแผนยังไงบ้างตอนแรก
ใช่ครับแล้วต้องค่อยๆขยับเดินครับ
เออ
เพราะว่าเราก็อาศัย
ร่างกาย
ร่างกายของเราครับ
เหมือนกับเราเคยชนะเข้ามาที่ภูเก็ต
ครับผมครับ
วันนี้กับวันนั้นเนี่ยรูปเกมมันเหมือนกันไหม
ก็คล้ายๆครับ คล้ายๆกัน
ก็ใช้ร่างกายบดเข้าไปเรื่อยๆคู่ชกเป็นไงบ้างวันนี้
บดไปเรื่อยๆครับ ก็ถือว่าน้องเขาก็มาดีอยู่ครับ
อืมแต่ว่าเขาเหมือนมีอาการช่วงยกสี่ป่ะ
ใช่ครับ
คิดว่า
น่าจะโดนเข่าช่วงมุมกำเอ่อมุมฝั่งนั้นนะครับ
อ๋อรู้สึกว่าน้องเขาเนี่ยมีการยุบช่วงยกไหน
ยกสี่ครับ
สี่เลยใช่ไหม
ช่วงเข้าไปแล้วผมแทงเขาได้ดอกหนึ่งจะๆแล้วก็ดูยุบไป
หักล้มไปสองทีแต่ต้นต้นอึดอัดไหมลูกเกมเป็นไงต้นต้น
ครับผม ใช่ครับก็อึดอัดครับ เพราะว่าเราก็ยังเดินช้าอยู่ครับ
อ๋อพอเดินเร็วก็ได้เรื่องเลย
ยัง ครับผม
เออวันนี้ชนะแล้วพอใจผลงานโดยรวมไหมครับ
ก็ก็โอเคครับพี่ โอเคครับครับผม
ระดับหนึ่งนะครับวันนี้ต่อยร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ครับ
เป็นไงเวทนี้เป็นไงบ้าง
ก็ก็ได้ครับผมร้อยสามเจ็ดได้เลยครับ
ต่ำสุดได้เท่าไหร่
ร้อยสามหกครับ
สามหกได้สูงสุด
ครับ สูงสุดก็สามเจ็ด
สามเจ็ดเหมือนกับ
สามหกสามเจ็ดนี่แหละครับพี่
เออเออเออไฟนี้ได้อัดฉีดเยอะไหมครับ
มีหกหมื่นหกหมื่นหรือเจ็ดหมื่น
หกหมื่นจากใครบ้างจากใครบ้าง
มีพี่เจี๊ยบลำนิทานสี่หมื่นแล้วก็มีพี่
พี่เจี๊ยบ อ่าอีกสอง
เขาไม่เขาเขาเขาไม่ออกชื่อครับ
อีกสองหมื่น เอาเอาเป็นว่าหกหมื่น
ครับผม
นะครับหกหมื่นไฟต่อไปเห็นขึ้นรายการเจอแสงมณีอันนี้ชัวร์หรือยัง
ยังไม่ชัวร์ครับยังไม่ชัวร์ครับผม
ยังไม่ชัวร์เป็นไงบ้างถ้าเกิดได้เจอแสงมณีสอกาแฟเมืองไทยเออพีเค
ก็ ก็ก็คิดหนักอยู่ครับ เขาก็สายจัดจ้านฝีมือยอดมวยครับ
หนัก เออเออเออถ้าเกิดมีโอกาสได้เจอแสงมณีจริงๆเนี่ยเรารู้สึกอยากอยากจะเจอไหมหรือว่า หรือว่าเอาไว้ก่อน
ก็ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมครับ
เออคิดว่าถึงยังถึงเขายัง
ก็ <laughs> ถ้าถ้าโปรโมเตอร์มองว่าถึงก็ถึงครับ
เออแล้วแต่โปรโมเตอร์เลย
ครับผม
แต่ว่าแต่ว่าน้ำหนักนี้นี่คู่ชกเยอะเลยนะ
ร้อยสามเจ็ดนะเออเราช่วงหลังๆเนี่ยมีแพ้ใครบ้างไหมเนี่ย
ครับ ครับ ก็แพ้ซุปเปอร์เล็กครับ
ซูเปอร์เล็ก
ไฟต์ที่แล้วครับ
เห็นบอกว่าขอคนเดียวซูเปอร์เล็ก
ครับยอมจริง
นอกนั้นพร้อมเจอหมดทุกคนใช่ไหมซูเปอร์เล็กชกยากมากเลยเหรอ
ครับ ก็คือเรามวยเข่า
เออ
เราไม่ได้ตีเข่าครับ
<laughs> เออซูเปอร์บอล
เรามวยเข่าไม่ได้ตีเข่าก็จบครับ
จบแล้วใช่ไหมเพราะซูเปอร์เล็กเขาเหลี่ยมดี
ครับ เพราะว่าฝีมือเราก็สู้เขาไม่ได้ครับ
เออเอาไว้เว้นไว้คนหนึ่งคือซูเปอร์เล็กนอกนั้นเจอได้หมด
ครับครับผม
มันมีใครบ้างอะ weight เนี้ย มีซูเปอร์อ่ามีแสงมณีมีก้าวหน้าอีกทีได้ไหม
ก็แล้ว
ก้าวหน้ากี่ครั้งแล้วฮะ
ก็สี่ครั้งครับสามสามสามครั้งครับ
เป็นไง สามครั้งเป็นไงบ้าง
แพ้สองชนะหนึ่งครับ
อ๋อจริงๆก็น่าจะมีคู่ชกเยอะอยู่แล้วนะเวทนี้
ครับ
น่าจะปล่อยไปสักหน่อยพวกก้องไกลกุหลาบดำอะไรไปนะ
โอ้ยังยังไม่ยังไม่ได้ครับพี่ ยังไม่ได้ครับ
อืมสูงสุดแค่ร้อยสามเจ็ด
สามเจ็ดครับ
สามเจ็ดต่ำสุดสามหกประมาณนี้
ครับครับผม
นะครับอ่ะโอเควันนี้ขอบคุณใครบ้างครับน้องชาย
ก็ขอบคุณเฮียตีก็ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับ แล้วก็ขอบคุณพี่เจี๊ยบ ขอบคุณสจเล่สจโต้งปาจีน แล้วก็แฟนหมัดแฟนมวยทุกคนครับ
อืม
ก็วันนี้ผมทำได้สำเร็จครับ
อ่า
และไฟต์ต่อๆไปผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ตั้งใจซ้อมให้มากกว่าเดิมครับผม
อ่า โอเคขอบคุณครับ
ยินดีด้วยครับผม